ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เกี่ยวกับพื้นฐานของ CSS คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลือก CSS การรวมกันและความเฉพาะเจาะจงขณะที่ดูใน Visual Studio Code การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น โปรดใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ มาสร้างสไตล์สำหรับองค์ประกอบ เอช หนึ่ง เพื่อตรวจสอบไวยากรณ์พื้นฐานของ CSS กันเถอะ โครงสร้างพื้นฐานของ CSS ประกอบด้วย Selector Property และ Value แต่ละคู่ของ Property และ Value จะมีเครื่องหมายเซมิโคลอนต่อท้าย Selector กำหนดว่า เอช ที เอ็ม แอล element ใดที่สไตล์จะถูกนำไปใช้ ในตัวอย่างนี้ สไตล์จะถูกนำไปใช้กับ Element Header ทั้งหมด Property กำหนด Property ของสไตล์ที่จะถูกเปลี่ยนแปลงเช่นสีหรือขนาดตัวอักษร Padding และ Color คือ Property ในตัวอย่างนี้ Value คือค่าที่ถูกกำหนดให้กับ Property เช่นสำหรับสีอาจจะเป็น White หรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เก้า ซี เอฟ และสำหรับขนาด Margin อาจจะเป็น ยี่สิบ พี เอ็กซ์ ตอนนี้มาดูที่ Selector กัน CSS Selector คือรูปแบบในการเลือก เอช ที เอ็ม แอล Element โดยการใช้ Selector คุณสามารถนำสไตล์ไปใช้กับ Element เฉพาะหรือกลุ่มของ Element ได้ Asterisk เป็น Universal Selector ที่จะนำไปใช้กับ Element ทั้งหมด ในตัวอย่างนี้ฟอนต์สำหรับองค์ประกอบทั้งหมดจะถูกเปลี่ยน ตัวเลือกขององค์ประกอบคือผู้เลือกที่ใช้กับแท็ก เอช ที เอ็ม แอล เฉพาะโดยการเขียนชื่อแท็ก เอช ที เอ็ม แอล นั้น ในตัวอย่างนี้สีของข้อความในองค์ประกอบ strong จะถูกเปลี่ยนเป็นสีแดง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เป็น ไอ ดี Selector ที่ใช้ในการเลือก Element โดย ไอ ดี ไอ ดี มีความเป็นเอกลักษณ์ทำให้มีได้เพียงองค์ประกอบเดียวที่มี ไอ ดี เดียวกันในแต่ละหน้า Dot เป็น class selector ที่ใช้ในการเลือก element โดยคลาส เพิ่มคุณสมบัติคลาสให้กับองค์ประกอบ เอช ที เอ็ม แอล เพื่อใช้สไตล์กับองค์ประกอบที่เป็นของคลาสนั้น Href เท่ากับ index เอช ที เอ็ม แอล เป็น attribute selector ที่เลือก element ด้วย attribute เฉพาะ ในตัวอย่างนี้ ข้อความของ element A ที่มีค่า attribute href เป็น index เอช ที เอ็ม แอล จะถูกตั้งค่าให้เป็นตัวหนา ต่อไปมาดูที่ Combinator กัน Combinator ใช้ในการรวม Selector หลายตัวเพื่อเลือก Element ที่มีความสัมพันธ์เฉพาะ ในขณะที่ Selector เลือก Element แบบเดี่ยว Combinator มีบทบาทในการกำหนดความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างระหว่าง Element ผู้สืบทอด Combinator จะนำสไตล์ไปใช้กับองค์ประกอบที่ระบุทั้งหมดภายในองค์ประกอบเฉพาะ ในตัวอย่างนี้การขีดเส้นใต้จะใช้กับองค์ประกอบ strong ภายในองค์ประกอบ span สัญลักษณ์มากกว่า ระหว่าง span และ em ถูกใช้เป็น child combinator ในตัวอย่างนี้ สไตล์จะถูกนำไปใช้เฉพาะกับ Element em ที่เป็นลูกโดยตรงของ Element span ในตัวอย่างบรรทัดที่ สาม เพราะมีแท็ก S อยู่ระหว่างแท็ก span และ em สไตล์จะไม่ถูกนำไปใช้ Adjacent Sibling Combinator ที่ใช้สัญลักษณ์ plus จะนำสไตล์ไปใช้กับองค์ประกอบพี่น้องที่ปรากฏหลังจากองค์ประกอบที่เลือกทันที ในตัวอย่างนี้สีของข้อความจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเฉพาะเมื่อมีแท็ก B ปรากฏขึ้นหลังจากแท็ก บี อาร์ โดยตรง ถ้ามีแท็กอื่น ๆ ระหว่างแท็ก บี อาร์ และแท็ก B เช่นใน This is third text สไตล์จะไม่ถูกนำไปใช้ General Sibling Combinator ที่ใช้สัญลักษณ์ Tie จะเลือกองค์ประกอบพี่น้องทั้งหมดที่ปรากฏหลังจากองค์ประกอบที่เลือก ในตัวอย่างนี้สีของข้อความในทุกแท็ก B ที่ปรากฏหลัง บี อาร์ จะเป็นเฉดสีน้ำเงิน สไตล์จะยังคงถูกใช้แม้ว่าจะมีแท็กอื่นระหว่างแท็ก บี อาร์ และแท็ก B เช่น This is third text โคลอน ใช้สำหรับเลือก Pseudo Classes รายละเอียดเกี่ยวกับ Pseudo Classes จะถูกอธิบายในวิดีโออื่น Double colon ใช้สำหรับเลือก Pseudo Element รายละเอียดเกี่ยวกับ Pseudo Element จะถูกอธิบายในวิดีโออื่นด้วย ลำดับความสำคัญใน CSS เป็นสิ่งสำคัญในการเข้าใจการทำงานของ CSS และป้องกันการใช้สไตล์ที่ไม่คาดคิด ความสำคัญของ CSS กำหนดว่ากฎใดมีอิทธิพลมากที่สุดเมื่อมีกฎ CSS หลายกฎถูกใช้กับองค์ประกอบเดียวกัน ความสำคัญของ CSS ถูกกำหนดหลักๆ โดยปัจจัยต่อไปนี้ หนึ่ง สไตล์แบบ inline สไตล์ที่เขียนไว้โดยตรงภายใน เอช ที เอ็ม แอล สอง ตัวเลือก ไอ ดี สาม Class ตัวเลือก Attribute Class Spectrum สี่ ตัวเลือกองค์ประกอบ ห้า ตัวเลือกสากล ยิ่งอยู่สูงในรายการลำดับความสำคัญยิ่งสูงและยิ่งอยู่ต่ำลำดับความสำคัญยิ่งต่ำ ความสำคัญของ CSS ถูกคำนวณโดยการหาค่าถ่วงน้ำหนักของแต่ละตัวเลือก น้ำหนักของแต่ละตัวเลือกแสดงดังนี้ หนึ่ง Inline Style Inline Style มีอิทธิพลมากที่สุดและได้รับความสำคัญสูงสุดเสมอ สอง ไอ ดี Selector ไอ ดี Selector หนึ่ง ตัวเท่ากับ หนึ่งร้อย คะแนน สาม Class Attribute Selector Pseudo Classes เหล่านี้เท่ากับ สิบ คะแนน สี่ Element Selector Pseudo Element เท่ากับ หนึ่ง คะแนน กฎที่มีคะแนนสูงสุดจะถูกใช้ ที่นี่แท็ก เอช หนึ่ง มีการนำสไตล์ที่แตกต่างกัน สาม แบบมาใช้ ตัวเลือกองค์ประกอบ เอช หนึ่ง หนึ่ง คะแนน ตัวเลือกคลาส Header สิบ คะแนน ตัวเลือก ID เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Header หนึ่งร้อย คะแนน ในกรณีนี้เนื่องจาก ID Selector มีลำดับที่สูงสุด Color Blue จึงถูกใช้ ใช้ Important หากต้องการบังคับใช้สไตล์และไม่สนใจลำดับที่ทั่วไป Important มีอิทธิพลมากที่สุดต่อกฎทั้งหมด แซงหน้าทุกอย่างอื่น ที่นี่กำหนด Color Red Important ดังนั้น Color Red จะมีความสำคัญเป็นอันดับแรก CSS มีความสามารถในการสืบทอดสไตล์จากองค์ประกอบ Parent ไปยังองค์ประกอบลูก ตัวอย่างเช่นคุณสมบัติอย่างเช่น Color และ Font Family จะถูกสืบทอดโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ตามหากมีการตั้งสไตล์ให้กับองค์ประกอบลูกเฉพาะ สไตล์ที่ถูกใช้ตรงๆจะมีลำดับสูงกว่าสไตล์ที่สืบทอดมา ที่นี่ Color Gray ถูกใช้กับแท็ก Footer แต่เนื่องจาก Color Black ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนสำหรับองค์ประกอบ P ข้อความขององค์ประกอบ P จะแสดงในสีดำ ในขณะเดียวกัน องค์ประกอบ Span สืบทอดสมบัติ Color จาก Footer และปรากฏในสีเทาตามชื่อ Cascading Style Sheet CSS บ่งบอกว่าสไตล์จะซ้อนทับ หมายความว่าถ้ามีสไตล์ชีตหรือกฎหลายชุด กฎที่กำหนดทีหลังจะมีความสำคัญกว่า หากความสำคัญเท่ากันสไตล์ที่ถูกเขียนทีหลังจะถูกใช้ ในที่นี้ Color Blue ถูกกำหนดทีหลังดังนั้นข้อความจึงแสดงผลเป็นสีน้ำเงิน ความสำคัญของ CSS ถูกกำหนดโดยใช้อัลกอริทึมเช่น Specificity แต่ในที่นี้เราได้พิจารณาแค่ส่วนพื้นฐานเท่านั้น กฎพื้นฐานมีดังนี้ สไตล์ภายในมีความสำคัญสูงสุดเสมอ ตัวเลือก ID มีความสามารถสูงและมีความสำคัญมากกว่าคลาสและแท็ก ตัวเลือกคลาสและ Pseudo Classes มีความสำคัญในระดับปานกลาง ตัวเลือกแท็กและ Pseudo Element มีความสำคัญในระดับต่ำสุด Important จะลบล้างความสำคัญปกติและบังคับใช้สไตล์นั้น คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดพิจารณาสมัครสมาชิกช่องและกดถูกใจ ขอบคุณที่รับชม